มาครับผม กินข้าวแลงนำกันครับ ป่นปลาน้ำทะเลลึกครับผม อาหารแบบบ้านบ้านครับ หาได้ง่ายครับตามท้องตลาด อาหารน้ำทะเลลึกครับ ปลาน้ำเค็มครับผม ถ้าเอ่ยชื่อขึ้นหลายคงคนสิรู้จักอยู่ดอกครับ ให้ทายกันเบิ่งก่อนครับผม ป่นปลาทูครับผม ป่นปลาทูแซ่บแซ่บครับ ลวกผัก ผักนางอ่างหญ้าครับผม ผักกาดขาว ผักกะจ้อน หัวหอมครับผม แซ่บแซ่บครับ อาหารบ้านบ้านกินง่ายง่ายครับผม ต้มใส่น้ำปลาแดกหอมหอมครับ ป่นปลาทูข้นข้นครับผม โอ้ สุดยอดครับ จี่บักพริกบ้านใส่เผาไฟจักหน่อยครับผม หอมเป็นตาแซ่บครับ ข้าวร้อนร้อนครับผม อืม มาครับมามา ข้าวเต็มติ๊บอยู่ครับผม นึ่งใหม่ใหม่ครับเนี่ย มามามา ลงมือท่าครับผม มาบ่ทันมันสิเหลือแต่ลายถ้วยแล้วครับผม เบิ่งโลดครับผม แซ่บบ่แซ่บเบิ่งโลด ข้างถ้วยยังว่ารสดีว่าซั้น อืม มาเด้อมาเด้อครับ แซ่บแซ่บนำกัน มาบ่ทันเหลือแต่ลายถ้วยแล้วครับ รุ่นนี้บ่ต้องกินยาก่อนอาหารครับ แซ่บคือเก่า คันสิมารุ่นนี้ อืมครับ หัวหอม ยำใส่หัวละคำครับ ผมมักคุ้ยเด้อครับ บ่ได้มักจ้ำ อืม โอ้ย บ่ถนัดครับผม มือหนึ่งถ่ายคลิป อืม เด็ดหัวกกแก๊ก ยำหัวหอมใส่ ผักกะเดาเบิ่งเด้ครับผม อืม แซ่บแซ่บครับ อืม สุดยอด อืม ผักลวกใหม่ใหม่ครับผม อืม จ้ำเอาแหน่เพิ่นว่า อืม เอามาครับผมลงมือท่า กินท่าไคกว่าท่ากิน แซ่บแซ่บครับ อืม คุยอย่างเดียว ป่นปลาทูมันก็สุดยอดแหล้วครับ สมัยแต่กี้ เงินคำกำแก้วมันหายาก ป่นปลาทูก็ว่ามันคักล่ะ อืม มาครับผม ต่อคำข้าวพู้น บักพริกอ่อนกับหัวหอม คุยครับผม อื้อหือ แซ่บแซ่บครับผม เอาครับผม ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ